เมลอนโชว์รถไถหน่อย ตาเล็กตาเล็กตาเล็กครับเอาเมลอนเมลอนยังไงเมลอนยังไง เร็วเร็ว เฮ้ยเมลอนยังไง ไอ้ไอ้ <laughs> แต่น้ำฝนน้ำฝนเดินไม่ไหวแล้ว เอ้า กล้วยนะครับนี่อย่าให้กลัวรถไถ อ่ะทำไงก่อน เก็บ มาครับฝนเฮ้ย เมลอนเมลอนเมลอนยังไงเมลอนยังไง เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้บเฮ้บเฮ้บ นี่ ไถนะครับเอ่อไถ มูลช้างนะครับก็กลัวเด็กๆจะกลัวนะครับก็เลย เบี่ยงเบนความสนใจนะครับให้มาสนใจผมแทนนะครับไม่ต้องสนใจรถไถ ครับ ให้เขาสนใจผมแล้วก็ให้เขา ชินเสียงรถโบกโบกอ่ะโบกเอาเร็ว โบกเอาเร็วโบกเอาเร็ว โบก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 ให้ตาเล็กหน่อย โบกเร็วโบกเร็วโบกสูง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  <laughs> มานี่มานี่มานี่มันนะ เออ น้ำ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  นะครับ อ้าวมาเอา <laughs> อะไรนะ กระมังน้องกระมัง กระมังเดินวนเวียนอยู่นะครับตอนนี้ ไหน เมลอนเมลอนเมลอนเลย อะเมลอนเมลอนเอวมาเร็วเอวมาเร็วเจ็บเอวมาเร็วเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อ่ะ อ่ะไปเลย น้ำฝนนะครับน้ำฝนก็มีตื่นนิดหน่อยตอนนี้เดินวนไปวนมาอยู่ กะละมัง สงกรานต์ก็แบบชิลมาก